สวัสดีค่ะ มีรถกระบะ cab เกียร์ธรรมดามานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่หายากมากๆเลยนะคะ ใครๆก็หารถรุ่นนี้นะคะ Toyota Hilux Tiger เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี สิบหก วาล์วเทอร์โบเกียร์ธรรมดาคันนี้ปี สองพันสาม นะคะ ขออนุญาตขายเงินสดนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ นิ่มมากๆเลยนะคะ เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power ค่ะ กระจกไฟฟ้านะคะ เซ็นทรัลล็อกค่ะ รถสภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะ cab เกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ สองจุดห้า ประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ราคาเดี๋ยวแอมจะลงไว้ด้านล่างนะคะ ต่อรองได้นะคะ มาดูรถให้ชอบก่อนนะคะ มาลองขับดูได้เลย รถขับดีมากๆเลยสำหรับรถคันนี้ค่ะ body สวยค่ะ หายากมากๆเลยนะคะ สองจุดห้า ดีเซล ดี โฟร์ ดี Turbo นะคะ รถสภาพดีค่ะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ Toyota Hilux Tiger นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี เกียร์ธรรมดา คันนี้ปี สองพันสาม ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ